เย่าวาเชาย็นพัวเล่าไปใส่ตอบแล้วไงเชาาย็นพัวเล่าไปใส่ขึ้นไม่ลูกสองจะใู้หุ่นดุบจัก่าลานติงามบายสบสดีปารุงสบสดีโดยไปไปอันเจรูข่อยอยู่ใสบาทนี้ ว,วันนี้จะพาเจนนี่ไปเยี่ยมยามไม่ตู้เฮียนก่อนเด้อได้เอาระบอร้อเฮือนไม่ต้เฮียนนี่วันสิไปวันนี้กบมือพามะอ้วนเปื่อนเชือ,อดูุผลตื่นอย่าให้เจนเนี่กินอันไหนไปบ้านต่อปาดเอาใจมาหาเงินดุเขาดูสิกองค้ดินนะ เอาแกงเกียววานไปฝากก็อันนี้เด้นี่พอเตียงสร้างมาให้นี่ซื้อมาให้ลูกสาวเพิ่นกันหัวแตกบอกันหัวแตกเป็นห่วงลูกสาวอาจตายแล้ว้านกันหัวแตกนี่บ้างหลังมาแจ็คบอกเบอร์ห้าจนมัดข้างนะบ้านนะ พอเตียงก็สร้างหามาก็คี่รถถีบพูดว่าจะนีนี่จ้ะนะกันนะกันพ่อแตกเด้ออุ้ยงานตังเน้อให้ปารุ่งเลยให้ปารงกันพ่อแตกที่ว่าออจุอให้เอามาดูไ้ให้ปารมึงเนี่ยพอเตียงซื้อมาให้ดานะมันสร้างมาสองอันมาไปยังอันนี้วะคงไพ้ตัวนี้ว่ะคงคงไข่แล้วสร้างมาให้ลูกเหรอมันยั้งว่ะแกเบิกหน Can hút tẹt chân chân con chân tay chân nhang chân <laughs> tay đi tay chân tay đấy đó chân tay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  chân pa uh, uh. Bà bà, bà, ba, <laughs> pa pa chân tay chân tay chân tay pa chân tay chân tay chân tay chân ไปไบายเอาสอตว์เล็กเล็กกันไปาปพ่อแม่พี่น้องเนาะยิ่งเบาะยิ่งยาวแกงเกวียนกับกระปุ้นเอาเราพักไก่ไว้เมื่อวานนี่แหละเนาะแม่พี่น้องเลยไปไปเตรียมตัวไปเบิ่งเฮือนงามกันเลยบัดซีงามสำหรับใครใครสำหรใครไปเฉลยกุมลูกปลุกมาไปเอามือแทอะ ไปไปอามอ้วน์อันนี้ใส่กระต่ายได้บอลชิบูเตนบ่อันหน่อยอ่ะอุ้ยเอ้าจับจับกล้องม่านึ้นเมย์ชีวิตเมย์รู้อ่อนอันนี้มันยังอันหน่อยพูกเดานี่นะมันยังบูเต็มที่ปกติต้องมีผ้าห่มค่ะเท่สบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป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 ก็เอาอะมาไปอันกิงกานี่กินเกือตัวนี้นะ เขียดจะตันน่อยไม่เเวงจริงคือว่าเราเอาพิษล้วเขียดจะตันเด้อนี่เด้อแม่เป็นอึงางดิอืออันนี้เขียดจะตันนี่ก็เอาพิษแล้วเขียดจะตันน่อยนี่นะเฮ้ยหอยว่าหอยแล้วบ่าเฮ้ยมีเงาะมีเกินเอ้ามันนำไปฝากสร้างน้ำไม่พี่น้องเออกล้องก็เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติอาดอีนี่ บ่ได้บ่ไตัดตรงบ่ตัดต่อยังเพพี่น้องเนาะมีวิธีวิตองเนาะักพริกก็สุกสะอยู่มาแลงก่อนสิปิดโอไม่ตู้มีพริกกินได้บ่ละอู้ไปแบบสภาพแบบนี้เลยมื้อนี้ตื่นมาก็สักเครื่องให้ลูกสาวโหยุ่งโหยองเมื่อไดอบผิวนั่นแม่นสิบ่ได้เครื่องงามดอกที่ดอกข้างหน้าสะแตแทปรจอนอกกับประจําในินแดง ไปไปนเยคมิงเลยสิงเลยไปองินกันบงัวเลยบงวให้กลุ่มเไปแล้วงัวกัเพอแปบเดียวเขาม่อนไ่ไ้ม่ได้นิ่งเวลาขี่รถนะ ดอยเนาะไม่ก่นฝนตกใส่ยังพักอ่ากินออกไม่กินน้องไม่นีน่องไม่กินน้องด้อคิดต้อป้าเจนี่เขียวล้นดนี่ปงลงไปอหนาเือนฝายกับพวอหอดสาทางอ้ไปถือน้มันทีหนึ่งชีเห็ดมันเด๋อสาว่ะ ก็ถือใช่ช oh ื no. ่อยังไงก็ถึอหลังคาไปเพื Ugh, oh, so ่เลยเป็นเจ้านายนี่ป๊ดาคุณกมุ่งให้ผ่จะตองเร็เป็นยดีกับกกมตนทห้ากว่ากกูกดีอ๋อจะสีแองแล้วมาติีเพื่อนุมนอัดูจักสิบยู่ไปร้านกินข้าวิงน่อยเอ๊ะ กอดกับแดดจ้าเลยเราจะดีกับพวกบัตะกบขับเพื่อนขับประตูด้วยไปไปเบิร์เงินในกันด้วยเพื่อนๆเนาะเบอร์บังไปเพื่อนไปตู้รู้เส้นทาง มีผู้ชมกันด้วยออนุญาเส่มกอนนีหอจะบวอดอีกเยต่าบ่มีอ่อนเห็นนงเดียวได้ดันสองนางใช่ปุพี่นี่มหาพี่นี่อย ไปเก็บใส่ถ huh. okay, <c oughs> like, ุงเด้อไปเลยไปปัดปลาลุงเป็นจังนไรเดินไปตู้ไปไปตู้ทุกที่ I M T เจ็บคอเห็งคอแล้วเป็นเบาะไรโอ้โหอ้โหไม่เคยเห็นคนเหรอ เป็นจังได้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนคันนนนวนี่เนาะฮึเชียงจามจังได้จังได้จังได้พ่อแม่พี่น้องผ่านอยู่บ่งามอยู่บ่ใครกูเก่าเนาะแผลยะเอ๊ม <c oughs> ีสองคนบ่เีย สามคนไม่ว่านอนั่นมาเพิ่มฝรั่งห็นสางนี่สำะลักให้นี่พูดโพลกตีทุงนี่พยายามฝอเจ๊กแม่ีม เจนี่เจนี่สบายดีปรุงกันมาพี่มาพี่กันว้วยอ๋อเป็นจจงไดนจนถ้าห้องอุบราามาเลยอากาศเย็นชื้นๆจงมาโชงเสียงฮายยังกินเจ้านะเนอะแองแองบอ้ยงะ

แม่เอาือ oh, me ีนะซื้อพองนาใช่ปะพองน้มันเป็นห้าเยหบอกไอคือบริจัได้ทำบเน้นกินพองนาให้าลูกเราดื่มื้อแต่ชิโนบอกอโยยังมากัดขาดบันพองหนาสโง่ๆมันเดือนขึ้นจะแบ่งชุกของชีมีิ่ไอชิมเงื่อนมไอชิมวัดินยัดไปขงใน พิงพิงมาพี่บ่มาพี่ได้คบกันเนี่ยไม่ต้องเนียนจพิงเนี่ยเอ็มถือหัวประตูได้หรอกมาล้มลงเอ้ยพิงไปเอ้ยพิงเนี่ยไปเอ้ยพิงไปบอกว่าน้องจินนี่มาหาเด้อฮะไปเพื่อนได้เอินพ่อไปยังไกลได้เพื่อนได้เอินไปเพื่อนใต้บุ่นบ่ไปเพื่อนพี่สาวเอินบ่อเยอะ้มันถึงตีนหรอกยายายา เนี่ยปลาลุงเบิร์กยู่เนี่ยจะดื้อลู้อะมากินขนมมะมากินขนมมะไปแค่นะเบิร์กกขนมน้ำส่งสบายนะมะไปเออได้ว่าเนาะได้เว่ามาใหม่มันดังออนเอ็ดออนเอ็ดเป็นโลโซนี่นะขางนี้ฝนบม่ได้พาบ่ nữa bắt xe cướp bọn gà yên gang kiu bán đi ngọc nga gang kiu bán sao yên sao sai <túi> Bày cái đi. นี่แหละพี่น้องเนาะอันนี้เทงเทงหัวเพื่อนกําลังท่านในสาบกําลังสีสาบเนาะเทพื้นก่อนหมอกนางถุยกันบัวผักนางตูนน้าอ้วนเทได้เดียวที่ตูนบนท่านในเทอันนั้นเนาะเทกันเปื้อนเทกันเปื้อนเทนั่นกะงามอีเดียดเลยเบไปหมักสีดาปะ Mặc đápa Maxi đápa Mặc gineva yang ya ku la ku la đi li hekub li mde paddle na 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 paddle

อันเบ้อเด้ออันเบ้อเด้อไม่บอกอันเบ้อเด้ออืออัะเบ้อเา้ยเฮ้าเฮ้เบื่อครัวเนาะกะคักเยี้ยวให้พี่น้อยสองหอก เอมแข็งนี้ม <distur bs> <c ười> <c ười> ันเิ่มเล้วสุกหลายประเทศประมาณนี้แหละเพี่น้องไงเนาะขอโทษขอภัยละเจ็บคอคอยฮิดคอยไปเฮ้ยชิรา nhưng mà để mục đạo ngộp mâm mầm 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 nó mầm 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 Em em, chắc, rồi, đây, ด้วยสิมกะมันจะมีว่าการนั่นแหละขนาดว่านี่กะเจ็ดมูยังนี่เฮือนยังเข่าอยู่ใช่ ขอบใจก่อนขอบใจได้เลยขอบใจใจ่ขอใจค่แม่กมาะแม่ยหได้ห้มุดได้หมดอะไรเนี่ยเอาไม่ไปมาถอยไม่ไปถอยดถอยไปสบายดีปรุงามๆกันมา้ไปก็เห็นเคยเห็นในช่องช่องป้าพิงเมื่อวาวะเนี่ยมเาเย็นพัวแล้วไปใส่ ตอบแล้วนี่ <c ười> ชอเย็นพัวล่ปาปใส่คือมีลูกทรง <c ười> ตอบเรื่องเดือกันแล้วนอนนังบอกเขาใจกันเดือกันแล้วต่างคนต่างไปตอนนี้ก็โสดนักโ <c ười> <c ười> สดจ้อดอาอาโสดแล้วนะพี่โสดแล้วจร <c ười> ิงจร <c ười> <ส>ิงโ <c ười> สดคือมึงมาเลยเฮ้ยมาเลยเฮ้ยแต่ควายกูซื้อมานี่ิคอายอะ ไหนป้าพิงซื้อมาให้มีพันโอินนหเี่ไปองเพลงเ่สบายดีแม่โต้น่นน่นน่พิงจะสบายดีปลุงก็รู้โดยอีหลามอ่ะใช่มาได้ใ่มาจะมาได้ใส ใมาคาดเนี่ยเุ้ยเฮ้ยบ้นี้ยังว่ะเมนอล่ตแลง้าตะเงอาอยกันพยกับนี่เน้อพันน่อขะรล่ะ้ยขมบ่ไหมอะมีอยู่มีปลาจานไปชิ้นปาจานไม่ขอในชิ้นเอาถ้วยไปลงไปเอาถ้วยไปชิ้นไปผู้ถ้วยในผู้เด้อผู้ใส่น้ำจิ้มเด้อย้เต้มันคัด

เพื arias, ่อส oh, uh, oh, ิงหยาดกันบางอย่างอืออบิวมาเลยอือบิวอยู่นาแบบนี้อือบิวไปตีรอยู่ทรงนาผุนมีตู้ให้บ่ไอ้บ่มีตู้ให้บ่บังสิบบ่ตีกันสิบ่ชุดๆอันนี้นะบ่เย็บประตูถนตึงดังตึงดังิเยอะแล้วัน อ <c oughs> ่านปันกันดาพูทอันอันนี้ของน้องไอ้ไอ้น้องเอมนี่นนนอ,เอมเจ้อันนี้ได้จังไหมนี่มันไหม้มออน,นมอแต่โมนี่บริเฮณบบนี้นี่โมนี่ไห้มอมอนั่นไห้มอแต่ว่าโมนี่แ่ะตะ่ก,กี้นัน้นแต่ว่าเจ้าของไห้นั่นแม่มันตียั่งไห้หัวโ <c oughs> ล่ะละใช่ี วางนึงจชาแล้วมันตีได้น่ะบาปนู้ดนเขาว่าเราลังอย่างนั้นเขาว่านะอันอย่างว่า้องพิงเป็นอย่างวรเราลังอย่างนั้นเขาอเด็กอะไรนะกินปลาไหอกินบลไหก็เรื่องของแมวแมวมันให้แล้วแมวโอินจินจินลดาพี่อกดาพิงมาพี่ดอกดาพี่ดากินนมพีง่ามาราเนี่ยหน้ารถอันไม่หวานอะไรนี่ไงนะอันนี้ชิ้นพายมันนี่ เอานะมลนีน้ำอันนั้นน้ำอะไิไปน้ำของใหคืออไอเอ็มมาน้องพิงไปเพื่อนเอืเอินบ่ไปเพื่อนเอืเอนมาบ่เออใช่เออเอินนะงามบ่เออเอินนะเฮ้ย่งามบ่เออไอพิงมางามน้องเอ็มมาขี่ได้บ่งามบ่ฮะฮะ สีลกหาไข่ห่านกับอยังมุใคร่หนางหม้ออย่าใกล้กันดุมาพี่มาพี่มาใกล้สบายพี่คนนึงมาพี่มาพี่ใุเกลนนีม่อู่เก็บองกว่าขอมันก็อยากชนชาพลูกันอยู่เกือบถือหัวล้านเลยีปเ้ยมาฟังพี่ไปไหมเมืองกว่า อเอ็มไปแล้วแม่พ่อนั่งใกล้สบายนี่คือหมอเนี่ยเลสบายชีหาด้วยหายดื้อสบายตีด้วยหัมึงนี่ยนะเอาเหล็กน้อยนี่ด้วยเอาเล็กน้อยนี่คิดด้วยดีวลหนเอาแก้วเหล่าแก้มเหล้ามกินเลยนังกินเด้อ

แต่มันแต่นว่าแต่มันอร่อยนะจ๊ะยเงี้ยนมาไหมลูกแต่มันซีโนะแต่มันอร่อยนะสบายดีปะลุงเนี่ยได้กินได้มุกกระทะละฝุ่นลกเฮ้ยชุมหนาเลยก้อนนังเงี้ยหนาตมุกกระทะแต่ฝุนโตครั้ก้อนเอาดึงหาซิกบใช่ไหม เช็คกบนะอืมจะรถตันทางโอเคชาวเพื่อพี่น้องนอกคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าคลิปนี้จะมาเยี่ยมมาหยามสวงามเนาะโอะ้ยอเจ้าะใส่หูดุบบบบ๊กโบจักบาลานต์สวงามโมดุ๊กคือหน้าตาคือบแบบนี้มาดิคือพคตรมาเจนี่พังแน่ในตัวน่ะเจ้าไปอยู่ใส่สิหรอไข่งามไปเกินโมดุ๊กนี่ลงเทมันจักอันนี้ กมาทางนี้หนกว่าจะคนอ่ะนี่ไปไปพระลงกนกสบายดีประงเด้อมาดีสบายดีทุจากตมือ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 ตมตะมะาะเตะตะตะเตเเ้าถือกะ่งอมาวันนี้เย็น่าจะมาแถบม้อนบ่มาแล้ว